เป็นคนสวยสวยด้วยศีลไม่สิ้นสวย เป็นคนรวยรวยความดีมากมีค่า เป็นคนเก่งเก่งอภัยใจเมตตา เป็นคนกล้ากล้ารสชั่วกลัวทำเลว พระมหาวิทยาปริปุญญสีโร สวัสดีครับ กับผมในนามพรเทพเสียงหลอม วันนี้จะมาเปิดประวัติพระเกจิอาจารย์เลื่องชื่อในภาคใต้ หลวงปู่เพชรวัดอัมพวัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระครูวิบูลย์ธรรมสาร หรือหลวงปู่เพชรวชิโร ท่านถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช 2390 ที่บ้านมะเดื่อหวาน หัวเมืองพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โยมบิดาชื่อนายยวน โยมมารดาชื่อนางจัน เครือญาติของท่านใช้ชื่อสกุลว่าพรหมสนิท หลวงปู่เพชรเป็นบุตรคนสุดท้อง มีพี่ชายร่วมมารดาเพียงคนเดียวชื่อพร ครั้นเมื่ออายุครบ 14 ปี ประมาณปีพุทธศักราช 2404 โยมบิดาได้พาท่านไปฝาก ให้เรียนอักขระวิธีกับ ท่านอุปชาจันทร์ เจ้าคณะอธิการวัดมะเดื่อ อยู่ศึกษาเล่าเรียนจนกระทั่งอายุ 18 ปี ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดมะเดื่อหวาน โดยมีพ่อท่านจันทร์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว ท่านก็ได้อยู่วัดเรื่อยมา ครั้นเมื่ออายุครบบวช ท่านก็ได้อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2410 ณ พัทธสีมา วัดมะเดื่อหวาน พระอุปชาจันทร์ เจ้าวาดวัดมะเดื่อหวานเป็นพระอุปชา อธิการขวัญ เจ้าวาดวัดโพเป็นพระกรรมวาจา ได้รับ ฉายานามว่า วชิโร หลังจากบวชแล้วหลวงปู่เพชร ท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย กับพระอุปัชฌาย์ท่าน และศึกษา ตำราท่องบทสวดมนต์เรื่อยมา ครั้นเมื่อออกพรรษา ท่านก็ได้ออกธุดงค์ปลีกวิเวกบ้างเพื่อแสวงหาโมกขธรรม จากประวัติท่าน หลวงปู่เพชร ท่านได้ ไปศึกษาวิชาเพิ่มเติม จากท่านใดบ้าง ไม่ทราบชัดเจน ที่พอสืบทราบมาได้บ้าง ก็ได้จากคนในพื้นที่เก่าแก่ ว่าท่านได้เป็นศิษย์อาทิ พ่อท่านจันทร์วัดมะเดื่อหวาน พ่อท่านหมื่นวัดโพ พ่อท่านขวัญวัดใน ทั้งสามท่านนี้ ในอดีตเป็นพระอาจารย์ที่เข้มขลังมาก ของเมืองเกาะพะงัน สำหรับเหรียญรุ่นแรก ของหลวงปู่เพชรวัดอัมพวันรุ่นแรกนั้น นับเป็นเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของภาคใต้ สร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2468 ลักษณะเหรียญ เป็นเหรียญรูปเสมา ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเพชร ห่มจีวร เฉียงบา ผ้าสังฆติ นั่งสมาธิบนตั้ง ล้อมด้วยลายไทย เป็นรูปพญานาคขดเสียนลงล่าง ทั้งสองข้าง ด้านบนของเหรียญ เขียนว่าที่ระลึก มีอักษรล้อมรอบรูปท่านว่า ท่านพระครูวิบูลย์ธรรมสาร วัดอัมพวัน ด้านหลังเหรียญ เป็นยันมงกุฎพุทธเจ้า ด้านเหนือยันเขียนว่าเกาะพะงัน มีเนื้อทองแดงและเนื้อทองแดงกะไหลทอง เหรียญหลวงปู่เพชร รุ่นแรกนี้ สร้างขึ้นภายหลังที่ท่านมรณภาพแล้ว คือสร้างแจกในงานพระราชทานพิธีเพลิงศพ หลวงปู่เพชร เมื่อต้นปีพุทธศักราช 2468 ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกในพระอุโบสถวัดอัมพวัน เป็นเวลา3 วัน 3 คืน โดยคณาจารย์ต่างๆละแวกชยาบ้านดอนเกาะสมุย และเกาะพะงัน ที่หลวงพ่ออ่ำผู้รักษาการเจ้าวาดวัดอัมพวัน ได้นิมนต์มา ปัจจุบัน เหรียญหลวงปู่เพชร ยังได้ ความนิยมสูง ของนักสะสม และรู้จักกันอย่างกว้างขวาง ถือว่าเป็นเหรียญพระเกจิอาจารย์เหรียญแรกของภาคใต้ ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด เป็นเหรียญที่หายากเพราะสร้างน้อยมาก และที่สำคัญสุดคือ เป็นเหรียญที่สนนราคา เช่าหาที่สูงมาก ของบรรดาพระเหรียญ พระเกจิอาจารย์สายใต้ เอาที่ว่า เหรียญสภาพพอสวย ราคาเช่าหากันทุกวันนี้ ต้องมี3 ล้านบาทขึ้นไป ปัจจุบันพบเจอน้อยมาก เพราะผู้ที่มีอยู่ในครอบครอง ต่างก็หวงแหน กันทุกคน หลวงปู่เพชร ท่านถึงแก่มรณภาพลงเมื่อปี พุทธศักราช 2467 สิริอายุรวม 77 ปี 57 พรรษา ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม